สนับสนุนเบิ่งข่าวเมืองอุดรโดย
สนใจอยากสร้างโรงงานผลิตอาหารและเครื่องสำอางใช้ทุนน้อย ติดต่อดรเภสัช โทร ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า เก้า สอง เก้า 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 สาม
ช่องคุณภาพระดับโลก ซี ที เอช ความสุขครบรสสำหรับทุกคนในครอบครัว
วันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่บริเวณหน้าอนุสาวรีย์กรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม จังหวัดอุดรธานี ถนนทหาร ในเขตเทศบาลนครอุดรธานี ประชาชนชาวอุดรธานีจำนวนมาก ได้มาทำการซ้อมรำบวงสรวงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลก The Largest Thai Dance ที่มีความยาว หนึ่ง กิโลเมตร เนื่องในโอกาสเฉลิมฉลองก่อตั้งเมืองอุดรธานีปีที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ในวันเสาร์ที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่จะถึงนี้ เพื่อถวายแด่พลตรีพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม ทั้งนี้เพื่อเตรียมความพร้อมการขอจดบันทึกสถิติโลกจาก Guinness World Records ซึ่งการรำบวงสรวงพลตรีพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม ก่อกำเนิดขึ้นมามากกว่า ยี่สิบ ปี จากกลุ่มสตรีสีหมากแข้ง และเพิ่มจำนวนมากขึ้นทุกปีจากเด็ก ผู้ใหญ่ ผู้สูงอายุในทุกสาขาอาชีพ เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองวันที่ระลึกการก่อตั้งเมืองอุดรธานี ลุเข้าสู่ปีที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ของจังหวัดอุดรธานี ดังนั้นจึงมีแนวคิดที่จะสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้โลกได้จารึก จึงได้เชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวอุดรธานี มาร่วมสร้างประวัติศาสตร์ โดยนำประชาชนจำนวน ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คน มารำบวงสรวง เพื่อถวายแด่พลตรีพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม ในวันเสาร์ที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่จะถึงนี้
สนใจอยากสร้างโรงงานผลิตอาหารและเครื่องสำอางใช้ทุนน้อย ติดต่อดรเภสัช โทร ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า เก้า สอง เก้า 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 สาม
ช่องคุณภาพระดับโลก ซี ที เอช ความสุขครบรสสำหรับทุกคนในครอบครัว